เมื่อโลกหมุนไปข้างหน้า ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยี วิถีชีวิต และเศรษฐกิจ จังหวัดนครราชสีมาเองก็กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ ที่ต้องปรับตัวและพัฒนาให้ทันโอกาส
สำหรับเศรษฐกิจของโคราชปีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างมีปัญหาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโคราชนะครับมันเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยเลยนะครับซึ่งจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายของ หอการค้าในปีสมัยนี้นะครับเนื่องจากว่า พี่น้องประชาชนก็ทั้งในภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรก็ตามเนี่ยซึ่งเราจะเห็นว่าเกษตรกรรมในปีนี้เนี่ยราคาพืชไร่ก็ราคาตกต่ำเกือบทุกตัวที่เป็น พืชเศรษฐกิจของโคราชไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังนะครับ
ช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจอยู่2ปัจจัยนะครับก็จะมีปัจจัยในเรื่องของปัจจัยภายนอกก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับแล้วก็รวมถึงราคาวัตถุดิบต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้นนะครับประกอบกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับรวมถึงปัจจัยภายในนะครับในจังหวัดโคราชเองก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ถ้าอุโมงค์ทางลอดเนี่ยเสร็จจะทำให้การจราจรของในจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยสะดวกมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น ถ้าความเร็วสูงเสร็จเมื่อไหร่ทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้น แล้วก็ด้านการขนส่งก็จะ กระจายสินค้าได้มากขึ้นครับ
โคราชเราต้องมีการปรับตัวให้เข้าทันกับยุคดิจิทัลนี้ครับ
อัตลักษณ์ของเมืองโคราชมันยังไม่ชัดเจนทำให้การท่องเที่ยวของโคราชมันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันอาจจะมีบางส่วนที่เราอาจจะมองเห็นชัดเจนอย่างเขาใหญ่นะครับมันก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆจุดเดียวซึ่งตรงส่วนนี้เราอาจจะต้องมามองในทิศทางอื่นๆของทางด้านศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของเมืองโคราชกันครับ
เช่นแต่ก่อนตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ในเมืองก็จะคึกคักมาก แต่เดี๋ยวนี้สักประมาณทุ่มสองทุ่มก็เริ่มเงียบแล้ว
มันก็มีเป็นหน้าที่ของหอการค้าเราเนี่ยจะ มาทำกิจกรรมอะไรให้คนเนี่ยกลับมา ใช้ สไตล์ในเมืองต่อเหมือนสมัยเราเมื่อก่อน
ใช้จ่าย
ใช้จ่ายท่องเที่ยว อะไรก็ตามใช้เศรษฐกิจในเมืองให้มากขึ้น
เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถทำให้เศรษฐกิจภายในเมืองกลับฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะมีเงินกลับมาจับจ่ายใช้สอยก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาได้ครับ
หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาไม่เพียงแค่สนับสนุนธุรกิจในพื้นที่ แต่ยังมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เสริมสร้างเครือข่ายพร้อมเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ เพื่อยกระดับทักษะและศักยภาพของผู้ประกอบการ ให้ทุกภาคส่วนเติบโตไปพร้อมกัน
สำหรับภารกิจของหอการค้าที่เราจะต้องทำต่อจากนี้ไปอีก2ปีข้างหน้านี้นะครับประการแรกเราจะทำเพื่อสมาชิกของหอการค้าเนื่องจากว่า ภารกิจหลักของเราเนี่ยจะทำเพื่อหอการค้าเป็นอันดับแรกหรือเรียกว่าโคราช First นะครับก็คือเราจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเพื่อสมาชิกของหอการค้าให้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดในการเป็นสมาชิกของหอการค้า
ทางการสไตล์การทำงานที่เป็นของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเสริมแล้วก็ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นเก่าเนี่ยผมคิดว่ามีความว้าวเกิดขึ้นแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรที่ฝ่ายพวกเราดูอยู่อันนี้แน่นอนจะเห็นหอการค้าในรูปแบบแบบโฉมใหม่มีการปรับภาพลักษณ์การสื่อสารองค์กรออกไปให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อต่างๆแบบใหม่มากขึ้น
ในส่วนฝ่ายเศรษฐกิจเราเองเนี่ยก็ดูแล ภาคทั้งเศรษฐกิจการค้าแล้วก็การลงทุนด้วยในฝ่ายเราเนี่ยจะมีการรับผิดชอบหลายหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นด้านฝ่ายต่างประเทศนะครับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจนะครับด้าน SME นะครับรวมถึงด้านโลจิสติกด้วยทุกอย่างเนี่ย มีผลต่อเมืองทั้งหมดเลย
ในฝ่ายของกิจกรรมภาครัฐและเอกชนของเราเนี่ยก็เล็งเห็นถึงตรงนี้ก็เลยจะมีการพยายามเข้ามาเพื่อจะกระตุ้นนะครับเป็นการ connect the dot นะครับเพื่อจะเชื่อมระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและสมาชิกหอการค้าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกหอการค้าแล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับอย่างเช่นโครงการ My City นะครับก็จะเป็นโครงการที่เราจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐและเอกชนครับในการพัฒนาเศรษฐกิจของโคราชนะครับ
งานมหกรรมพืชสวนโลกค่ะหรือว่าโคราชเอ็กซ์โปค่ะจัดในปี 2572 ที่อำเภอคงค่ะ
แล้วก็ปีนี้โอกาสดีนะคะเรามี World Expo ที่โอซาก้าเราจะพาสมาชิกทุกคนและคนที่สนใจนะคะไปชมงาน World Expo กันค่ะ
ก็จะมีโครงการบ้านพี่เมืองน้องของโคราชเสฉวนโดยที่จะได้รับความร่วมมือจากทางมหาลัยประจำเมืองโคราช โดยที่ของเราเนี่ยจะมีจำนวนทุนทั้งหมด 50 ทุนเสนอให้กับทางนักเรียนที่มาจากเมืองจีน
ภาคการเกษตรนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหอการค้าในวาระนี้นะครับเราก็จะมีการในเรื่องของการผลักดันพืชผลทางการเกษตรในเรื่องของระบบของการเป็นเกษตร GI ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ได้รับการเชิดชูหรือว่าได้รับการอุดหนุนส่งเสริมธุรกิจการเกษตรมากขึ้นครับ
ค่ะในฝ่ายอบรมสัมมนาของเรานะคะก็จะได้รับเกียรติจาก วิทยากรทรงคุณวุฒิหลายๆท่านค่ะซึ่งจะมาเป็น guest speaker ทุกๆ3เดือนพูดคุยกับชาวโคราชของเรานะคะแล้วก็นอกจากนี้จะมี UTCC Tutor ติวทั่วไทยพิชิตมหาลัยในฝันค่ะโดยหอการค้าร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
ในฐานะฝ่ายกฎหมายของหอการค้านะครับอยากช่วยเหลือสมาชิกหอการค้าครับให้ เขาเรียกว่ารู้ทัน และอยู่ร่วมกับกฎหมายได้
รู้สึกว่าโคราชมีจุดเด่นตรงที่ว่าคนเก่าเขาอะเป็นคนเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีบรรดา YEC หน้าใหม่ที่มีไอเดียในการทำธุรกิจแบบใหม่เข้ามา ความเก่าของรุ่นเดิมอ่ะเขายังอยู่เรามาเพิ่มเติมให้มันสดใสมากขึ้นมีไอเดียมากขึ้นให้เมือง เจริญไปในรูปแบบที่สดใสแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
ค่ะก็โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในปีนี้ก็จะมีทั้งคอร์ส YEC 14 ค่ะ ที่เราจะคัดเลือกผู้ประกอบการในโคราชทั้งหมด 50 ธุรกิจ เข้ามาอบรมกับวิทยากรที่เราเชิญมาจากทั่วประเทศนะคะ เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะให้ผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้จะได้มี connection มากยิ่งขึ้นค่ะ ในการส่งเสริมธุรกิจของแต่ละท่าน
ก็เรามองว่าเราอยากจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงงานที่ได้เคยทำเอาไว้แล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบใหม่หรือยังคงอยู่ในรูปแบบเดิมแต่บวกเพิ่มกับ หลากหลายองค์กรทั้งองค์กรภาครัฐแล้วก็เอกชนเพิ่มเติมค่ะ
จะช่วยกันเชื่อมต่อดึงศักยภาพของแต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยครับที่แต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีความสามารถอยู่แล้วให้รวมกันแล้วก็เกิดเป็นภาพใหญ่มากขึ้นแล้วก็ทำให้เหมือนโคราชแบบว่าเจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นด้วยครับ
ในภาคส่วนของฝ่ายทะเบียนนะคะ เราก็จะเล็งเห็นถึงการนำโปรแกรมเทคโนโลยีนะคะ มาช่วยในการทำรากฐานของฝ่ายสมาชิก เพื่อให้ฝ่ายสมาชิกทุกภาคส่วนค่ะของแต่ธุรกิจนั้นได้รับสิทธิประโยชน์ ซึ่งเราจะเป็นรากฐานในการเชื่อมต่อของสิทธิประโยชน์ของหอการค้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในฝ่ายของสมาชิกและสิทธิประโยชน์นะคะ ก็จะนำฐานข้อมูลนี้มาทำเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากสิทธิประโยชน์เดิมที่สมาชิกมีอยู่แล้ว เราก็จะประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ให้กับสมาชิกตรงกับความต้องการของสมาชิกเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งก็จะสร้าง Ecosystem ให้กับนักธุรกิจในโคราช เพื่อที่จะทำให้นักธุรกิจในโคราชเนี่ยมี connection ที่แข็งแรง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทางธุรกิจตัวเอง แล้วก็เผื่อจะได้ร่วมมือกันทำอะไรให้กับโคราชมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราจะพัฒนาทั้ง 32 อำเภอ มีโมเดลเริ่มต้นที่ 5 อำเภอแรก เราจะ ใช้พลังของศิลปินท้องถิ่นโคราชของเราเนี่ยสร้างอัตลักษณ์สินค้าชุมชน สินค้า ของเมืองเรานะครับ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ทางการตลาด มาช่วยพัฒนาและก็เราจะ มุ่งเน้นเรื่องอีเวนต์ ต่างๆที่เคยมีอยู่แล้ว หรืออาจจะสร้างอีเวนต์ใหม่ๆ ขึ้นมาในพื้นที่ เพื่อสร้าง traffic ของคนที่จะเข้ามาสู่เมืองโคราชของเราครับ
จะมีการจัด route map แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เพื่อชักชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในโคราชมากขึ้นค่ะ โดยอาจจะมีขอความร่วมมือจากภาครัฐในทุกภาคส่วนค่ะ ที่สามารถช่วยผลักดันได้ค่ะ
แล้วก็ในส่วนการทำงานเราก็ทำงานร่วมกับททท.ครับแล้วก็ สำนักงานกีฬาจังหวัด ครับก็จะมีการจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆครับเพื่อแล้วก็ดึงเข้ามาร่วมกับการท่องเที่ยวเข้ามาโคกับ route map ที่เรากำลังทำครับเพื่อให้เกิดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับผม
เราคิดว่า เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มันเกิดภาพในรูปแบบใหม่จนเป็นที่น่าจดจำของคนในเมืองแล้วก็คนทั่วประเทศ
เราเล็งเห็นว่า ทุกท่านควรได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งในจังหวัดเองและต่างจังหวัดเองเพื่อเปิดโอกาสในการรับรู้ข่าวสารของหอการค้าค่ะ
ก็อยากให้ทางสมาชิกนะคะรู้สึกเข้าใจแล้วก็คุ้มค่ากับการที่ได้มาเป็นสมาชิกของหอการค้ารู้สึกว่าการมาเป็นสมาชิกของหอการค้าได้ประโยชน์อะไรทั้งกับตัวท่านแล้วก็ธุรกิจของท่าน
แล้วก็คิดว่าเหมือนนอกจากงานเบื้องหน้าแล้วคิดว่าเบื้องหลังเราก็เหมือนจะคอยช่วยผลักดันงานต่างๆหรือว่าคอยเชื่อมต่อในแต่ละหน่วยงานที่เขาจะทำให้เกิดกิจกรรมพวกนี้ขึ้นครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในทีมของพวกเราที่เรามองเห็นก็คือสมาชิกหอการค้าทำอย่างไรสมาชิกหอการค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับด้วยกิจกรรมต่างๆ
สำหรับทีมงานของเรานะฮะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พิเศษมากๆนะฮะปีนี้ของเราเนี่ยคณะกรรมการทั้งหมด 35 ท่านนะครับมี YEC มากถึง 26 ท่าน ซึ่งมากที่สุดในประเทศละนะครับซึ่งเป็นความภูมิใจของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ผมว่าในทีมของเราเนี่ยมีตั้งแต่คนหลากหลายช่วงอายุวัยก็จะมีบริบทในความต้องการที่แตกต่างกันเราเข้าใจทุกสภาพของธุรกิจทุกสภาพของวัยที่กำลังเกิดภายในโคราชของเราเราคาดหวังว่าโคราช First
ผมคาดหวังว่าเศรษฐกิจเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปภาพลักษณ์เมืองจะเปลี่ยนแปลงไปโดยที่มีคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนเมืองนี่คือจุดประสงค์ที่ผมคาดหวังกับหอการค้ามากกว่า
ซึ่งเราจะได้พลังของคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานกับเราซึ่งมั่นใจที่พลิกฟื้นเศรษฐกิจในโคราชให้เจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปครับ
หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาพร้อมที่เป็นแรงขับเคลื่อนสนับสนุนธุรกิจและร่วมสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งไปด้วยกันมุ่งสู่ก้าวต่อไปที่ยั่งยืนไปกับหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา